นายกหนุ่มสารยากับจังก้าสิ์ออสน้อยนะครับมาดูกันนะครับยกนี้จังก้าทําท่าจะขยับเข้าหาบ้างแล้วนะครับหลังจากที่ในสองยกแรกนั้นไม่รีบร้อนสายหลักเหลี่ยมขยับขยับแล้วก็ออกแข้งชอยโตเอาแข้งขวาเริ่มทํางานแล้วครับอ่ยกสามต้องใส่กันแล้วนะครับแข้งขวาไปครับจังก้าสายลำดวนนี่ครับโดนมาแล้วโตคืนครับถอนคืนไปมากกว่าที่ได้รับมาครับ ม่ออกต่อเลยครับแข้งขวาจับได้แข้งซ้ายซ้ายลำดวนคือจังกาไปนี่ครับสายลำดวนเริ่มออกให้เห็นนะครับว่าสายของเขาไม่ธรรมดาครับพยายามจะเดินเปลียนเดินชนเข้าไปกับศาสตรยาวๆครับว่าจังก้าในี่ยกนี้เห็นได้ชัดเจนครับพยายามจะเปลี่ยนเกมเปลี่ยนแผนมาขยับเดินบ้างครับขวามาติดบังสายลำดวนครับสายอัดเข้าไปก็ยังติดบังเช่นเดียวครับชักโมโหนะครับจังก้า โดน้ายก็ไปหลายดอกมาดูกันที่วงในเบียด้าไปอาศัยความใหญ่นะครับพยายามจับล่ำในตีเข่าสายลํำดวนก็มีไล่แขนกดแขนเอาไว้นี่นะครับโอ้จิ้มลำตัวดูความใหญ่นะครับเวลาจับนี่ดูเห็นว่าได้เปรียบเลยนะครับจังก้าเพราะว่ารูปร่างนั้นใหญ่กว่ามาดูวงในตียอย่างเดียวเอาเบียดเข้าไปเป้าหมายนี่ดูแล้วน่าจะอยู่ที่วงในแล้วนะครับแต่สายลํำดวนก็ไม่ยอม จังหวะไล่แข้งแล้วก็มีแทงสู้ครับอยู่นอกโดนแข้งซ้ายครับอยู่ในดีกว่าครับแต่ว่าในตีได้ไม่ได้ไม่รู้ครับป่าแบกวงในซ้ายลำดวนก็มีโต้มีเถียงตลอดเหมือนกันนะครับตีขวาแทงซ้ายครับอ่าสกูถอยหลังมาละแทงไม่แทงครับเอาคืนไม่เอาคืนโดนขวามาก่อนครับซ้ายลำดวนโดนแทงข่าขวาครับจังก้าแทงมานี่ครับพยายามจะเอาแข้งซ้ายมาหยุดการเดินจับนของจังก้านะครับซ้ายลำดวนครับดูกับซ้ายอัดเข้าไป แต่ว่าจังก้าไม่สนครับเป้าหมายคือจับนายตีครับพยายามจะเดินเบียดเข้าไปครับขยับโยกหาจังหวะไยออครับขวามาติดบังเอาแล้วครับถ้าเริ่มแบบนี้นี่สนุกนะเพราะจังก้าออกมาเปิดเกมนะครับมีแค่ขวานําไปก่อนแล้วก็พยายามจะเบียดจะพลัมนายตีเขาไยลำดวนต้องมาชกในเกมตั้งรับบ้างครับโอ้โหเม็ดนี้หลุดหลวมนี่โดน โต้คืนทันทีนะครับจังก้านี่มีแข้งขวาแรงนะครับเขาเบียดเข้าไปวงในโอ้โหตีกันแบบนี้สนุกแล้วนะครับไม่ใช่งานง่ายของสายลาดวนแล้วนะครับพอจังก้าเริ่มเดินเริ่มเบียดเข้าหาครับถือว่าเกมเดินถือว่าเกมของจังก้านี่ย่อระดับขึ้นมาได้สวยเลยครับแต่จังหวะนี้โดินขวางพอไปก่อนครับต้องเดินต่อลุยต่อเลยครับจังก้าครับ ค่อยๆเดินเข้าค่อยมาเข้าให้เดินเข้ามาครับเจอแข้งซ้ายนี่ครับเจอบัดซ้ายด้วยโยนเท้าซ้ายมาครับซ้ายลำดวนวงในพยายามตีพยายามเสียบครับหมดยกที่สามครับแล้วก็จะปล้ำในยกนี้นี่ทีมงานบอกให้เดินตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับเบียดเข้าไปเอาจะปล้ำในดูนะครับดูจังหวะการล็อกการปล้มปล้ำในได้ก็เริ่มตีได้ สายลำดวนพยายามจะมีลูกขวางแล้วก็ตีโต้ดีนะครับไม่ยอมเสียเปรียบครับดูครับความใหญ่ความยาวของจังก้าครับโอ้โหแต่ว่าหมัดลําตัวของสายลำดวนครับพยายามจะอัดเข้าไปครับดูคบจังก้าไม่สนครับขวายาวยาวสาดนำทางเข้าไปกับซ้ายคืนมาครับแล้วก็ทีเบกไว้ครับสายลำดวนอย่าเดินช้านะเตะซ้ายถีบซ้ายรออยู่ครับวงในพอถึงได้แทงเลยครับจังก้า ล็อกแน่นแน่นแทงดีๆครับเดี๋ยวดูครับแซงไม่แซงโอ้โหขยับเข้าไปโดนสายก่อนแล้วครับจะรําไหนตีเขา่าสายความใหญ่เข้าว่านะครับบดไปเรื่อยๆสายลำดวนมาชกในเกมตั้งครับแล้วก็ชิ้งยังหว่าออกแท่งซ้ายเอาทีมงานบอกให้เดินแลวครับโอ้โหพอหลุดนี่โดนโต้เหมือนกันคู่นี้นี่ใครหลุดนี่โดนแลวครับซ้ายกับขวานะครับ ชิงจังหวะออกแข้งกันเบียดเข้าไปจังก้าเอาแข้งขวาเริ่มจะทําผลงานได้ดีแต่ต้องทําให้ต่อเนื่องแล้วก็อย่าคิดช้าทําช้าครับต้องฉกฉวยโอกาสครับแข้งซ้ายนี้ไม่โดนครับดึงหลบได้จังก้าขยับเข้าไปซ้ายลำดวนจะยังไม่ออกนะครับเพราะว่ายังไม่ชัวร์ครับโอ้เจอแข้งมาก่อนครับเลยเข้าไปชนแข้งล่าสายหลักเลียมครับพอไม่้มก็เนี่ยครับเสียบเสียบเอาเลยครับตีเข่าขวามาครับจังก้าตีขวาแต่ว่าซ้ายลำดวนพยายามเนี่ยครับเอาขาขึ้นมาตั้งเก็บกำแพงเอาไว้ครับ นี่ครับความใหญ่ของจังการี่อืดอัดพอสมควรครับทางด้านซ้ายลำดวนครับพยายามจะบิดไปทางไหนก็ยากหน่อยครับแต่ว่าได้แข้งซ้ายมาครับถ้าเดินไม่ติดเดินทางๆนี่มีโอกาสหลงล่องแข้งได้เหมือนกับทางด้านจังการหยาบโยกเข้าไปหาเหลี่ยมหาจังหวะฝังแข้งซ้ายครับซ้ายลำดวนวงไหนบ้างครับตีได้ไหมครับขึ้นคอลากมาตีไม่ได้กรรมการเบรกเกม้นกาลากตะขวออกมากลางเวทีสับมือให้ชกต่อครับ สายลำดวนนี่อาศัยจังหวะแล้วนะครับคอยศาสตร์สา,ายเนื้อเน้เนๆแล้วก็มีสลับทิมลำตัวไปด้วยนะครับหมัดวงในก็ขวางเอาไว้อยู่เลยดูว่าจังก้านี่พอโดนโต้หนักๆก,ก,ก็ทำท่าจะช้าลงไปเหมือนกันแต่ก็ยังคงเดินเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปก็โดนซ้ายสายลำดวนตึงแล้วก็หลุดเอาเบียดวงใน ดูการจับครับเล็กกว่าก็จริงแต่ว่าโอ้โหจังหวะสุดท้ายการจับการบิดนี่ดูจะแข็งแรงกว่าครับโดนมากมากดูช้าดูแผ่วไปเลยแหละครับจังกาครับโดยเฉพาะลูกต่อยท้องของต่อยท้องทิ่มลาตัวของซ้ายลําดวนนะครับดูช็อตไปครับเอาแข้งซ้ายครับซ้ายลําดวนครับเจอเนี่ย้ายหน้าครับพยายามดีดมาพึทธกลับมาอีกรอบหนึ่งครับจังกาแข้งขวาเจอแข้งซ้ายของซ้ายลําดวนครับ วงนายปัดแหม่ติดเชือกครับไปเกี่ยวเชือกไว้ไม่ไม่มีนะครับทีมงานบอกให้เดินต่อยหมัดอย่างเดียวนะครับไม่ต้องไปสนใจอะไรแล้วนะครับโอ้โหจะเข้าไปนี่โดนล็อกเอาไว้ก่อนเลยครับสายลําดวนล็อกเอาไว้ขุมเกมเอาไว้ขาเอาละครับเบียดต่อยหมัดทำท่าจะได้เฮหรือเปล่านะครับต้องเดินใี้ต่อเนื่องใหญ่ก็ใหญ่กว่านะครับช้าไม่ได้ทั้งหมัดทั้งศอกนะครับมาแล้วเสียงเชียร์นี่ก็ฮึบเวทีเลยครับยังไม่ยอมเสียโรลาบครับ มัดศอกต้องมาแล้วครับชั่วโมงนี้ของจังก้าลุยเข้าไปมีไหมมีไม้สอกเข้าไปต่อยเข้าไปเอาโดนนะ่ไม่ใช่ไ่โดนเอาต่อยเข้าไปอีกทีนึงเอาเริ่มจะได้ใจครับเกมของจังก้านี่คบเล่งขึ้นมายกสุดท้ายนี่ถือว่าทําได้ดีครับจังก้าครับเสียงเชียร์บรรยากาศบนล็อกนี่ก็าหืมขึ้นมาอีกครั้งครับเอาใจช่วยเขาอยู่ครับดูครับยังคงเดินต่อครับซ้ายลําดวนหัดอัดเข้าไปครับดูครับ ขยับ้ายโยเข้าไปครับพยายามจยาสก,กัดการเดินต่อยหมัดของจังก้าครับดูครับหมัดขวาอัดเข้าไปแล้วก็รวบตายปีกไว้ครับบางลีทีมงานนี่บอกให้เดินต่อยหมัดแล้วก็ฝันศอกเลยนะครับขยับเข้าไปจะแรงต้นน้ําหรือเปล่าเดินได้ต่อเนื่องไหมโอ้โหดูซ้ายลําดวนนี่แหละครับโชว์แล้วครับโชว์แล้วครับตอนนี้จิ้มลําตัวแล้วก็ล็อกเอาไว้โอ้โหกระทุ้งมาแต่ละดอกเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้จะเร่งผ่านหรือเปล่านะครับโดนลําตัวไปเยอะเหลือเกิน โอ้พอเจอนวดลำตัวครับทำท่าหยุดเหมือนกันนะครับแต่หัวจิตหัวใจยังสู้แต่เรียวแรงสิครับเรียวแรงสิครับเดินเข้าไปครับมัดขวาต่อยครับนี่ครับเหลี่ยมนิดเดียวครับจังหวะบิดจังหวะปัดของซ้ายลำดวนครับไม่ยอมเป็นเป้านิ่งนะครับแล้วก็เห็นหมดแล้วครับ ชั่วโมงนี้บางยาอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วครับถูกต้องครับพยายามจะเอากระดูกประสบการณ์ที่มีมาครับมาช่วยในการเดินของจังก้านะครับขณะที่จังก้าเองก็ต้องชื่นชมครับแม้ว่าจะได้เปลี่ยนรูปร่างครับแต่ว่าดูการผ่านมวยเป็นรองครับแต่อาศัยหัวใจครับเดินเบียดเดินชนเข้าไปครับพยายามจะต่อยหมัดฟันศอกจับนายตีเพื่อพลิกเกมพลิกสถานการณ์ครับแต่ว่า ความเก่าของสายลําดวนครับดูครับไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับบางลีมีหมัดขวานี่ทิ้มตรงๆนะครับแต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสนะครับถ้าเดินช้าก็จะโดนสายแบบนี้นะครับสายลาดวนขยับขยับทีทํทำลายจังหวะไปเรื่อยระกัดการบุกของจังก้าเอัดูนะครับว่าเริ่มสงบแล้วนะครับสงครามบนเวทีหมดเกลี้ยงจริงๆนะครับมันหมดถังแล้วนะครับพยายามจะฮึดแต่มันฮึดไม่ขึ้นโอ้ สายลำดวนดูโชว์แล้วนะครับตอนนี้เด็นวนไปเรื่อยจะมีฮึดอีกเครืองหรือเปล่าโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับของยกสุดท้ายครับถอยหลังแล้วล่ะครับครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมาการพงพัดว่องไวนะครับเดินเก็บใบคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้สายลําดวนนายกหนุ่มสายละยานะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกขาดลอยท้ายๆครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในคู่รอ